ตลอดชีวิตการเดินทางของผมนะครับผมเชื่อมาตลอดว่าความสวยงามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองและทัศนคติ สวัสดีครับผมภูริ หิรัญพฤกษ์นะครับหลายๆคนที่ติดตามผมเนี่ยก็คงจะรู้ดีว่าผมเนี่ยมี passion ในเรื่องของการเดินทางแต่หลายๆคนไม่รู้นะครับว่าจุดเริ่มต้นของการเดินทางของผมเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ผมรักในเรื่องของการดำน้ำ ร่วมออกเดินทางกับผมใน Main Stand และ Longines Ultra-Chron กับภารกิจ freediving สำรวจจุดดำน้ำใกล้กรุงเทพ ทริปนี้เรามาดำน้ำกันที่แสมสารครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับคือที่แสมสารเนี่ยนะครับเป็นจุดดำน้ำที่ฮอตฮิตมากๆเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพครับอาจจะน้ำไม่ใสเหมือนฝั่งอันดามันแต่ว่าด้วยความที่ใกล้กรุงเทพแล้วเราได้ดำน้ำกับปะการังที่สวยได้เจอฝูงปลาแบบนี้ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งจุดดำน้ำที่น่าค้นหาครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะครับเวลาที่ออกเดินทางเนี่ยนะครับก็จะมีไม่กี่อย่างครับที่จะพกติดตัวไปด้วยที่สำคัญสำคัญมากๆเลยก็คือหมวกแว่นตานะครับแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับคือนาฬิกาข้อมือเรือนนี้ครับ Longines Ultra-Chron ผมต้องพกติดตัวไปด้วยทุกที่ตลอดเวลา ก่อนลงก็ต้องทำฟิล์มฟิล์มหน้ากากเพื่อไม่ให้มันเป็นฝ้านะครับ การดำน้ำในจุดแรกของเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจุดที่เหมาะมากๆกับการดำ freedive แบบท่องเที่ยวครับเพราะว่าพอดำลงไปแล้วเนี่ยโอ้โหน้ำใสนะฮะตอนแรกไม่คิดว่าน้ำจะใสแบบนี้แล้วก็มีทั้งโขดหินแนวปะการังโอ้โหแต่ไม่ต้องห่วงตัวช่วยของผมนะครับเพราะว่าเรื่องรอยขีดข่วนเรื่องรองรับแรงกระแทกเนี่ยเขาเตรียมรองรับสถานการณ์พวกนี้เอาไว้แล้วครับมันมีฟังก์ชันที่รองรับโดยเฉพาะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับสายลุยอย่างผมมากๆครับหายห่วงภารกิจของผมในทริปนี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจจะดำ freedive ให้พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆฉะนั้นจุดที่สองเนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องทำลายสถิติตัวเองซะหน่อย เรามาถึงจุดดำน้ำจุดที่สองกันแล้วครับนั่งเรือประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับจุดนี้มีชื่อว่าเกาะยุ้งเกลือเนาะแต่ว่ารอบนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะลงไปดำแล้วก็จะดำให้นานกว่าเดิมด้วยแล้วก็ให้ลึกกว่าเดิมด้วยเป็นการท้าทายตัวเองเดี๋ยวจับเวลาดูสักหน่อยว่าใช้เวลา ในการดำนานแค่ไหนพร้อมลุย สำหรับการดำน้ำทั้งสองจุดในวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมประทับใจมากเลยโดยเฉพาะจุดที่สองที่ผมได้ดำเนี่ยนะครับผมได้ท้าทายตัวเองด้วยการดำให้มันนานขึ้นนะครับดำให้มันลึกขึ้นแล้วก็ฝึกสมาธิให้เรานิ่งขึ้นนะครับผมถือว่าตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มาทำในสิ่งที่ผมรักแล้วก็ทำในสิ่งที่ผมชอบครับ การดำลงไปใต้น้ำทุกครั้งเนี่ยตัวช่วยของผมก็ยังตอบโจทย์อยู่เหมือนเดิม Longines Ultra-Chron เนี่ยรองรับแรงดันน้ำได้กว่า สามร้อย เมตร และที่ผมชื่นชอบก็คือตัวขอบเรือน Stainless Steel นี่กลมกลืนไปกับกระจกหน้าปัด sapphire และองค์ประกอบที่เคลือบสารเรืองแสง หน้าปัดสีดำลาย grain เสริมด้วยวงนาทีสีขาว โดดเด่นด้วยเข็มนาทีสีแดง ที่เคลือบด้วยสาร Super-LumiNova ช่วยให้อ่านค่าเวลาได้อย่างง่ายดายและชัดเจนที่สำคัญครับ โดยนาฬิการุ่นนี้การันตีว่ามีกลไกที่แม่นยำระดับสูง เที่ยงตรง แกว่งด้วยความถี่ สามหมื่นหกพัน ครั้งต่อชั่วโมง หรือ สิบ ครั้งต่อวินาทีเลยทีเดียว ยิ่งรวมเข้ากับฟังก์ชันที่รองรับในเรื่องของการต้านทานต่อแรงกระแทกขีดข่วนด้วยแล้ว บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเหมาะมากๆกับสายลุยที่ชอบนาฬิกาที่จะไปกับผมได้ทุกๆที่จริงๆ สำหรับตัวผมเองนะครับ ยังไงผมก็จะกลับมาที่นี่อีกนะครับ เพราะว่าเราไม่มีวันรู้เลยว่าใต้ผืนน้ำใกล้ๆเราเนี่ยบางทีอาจจะมีอะไรรอให้เราไปค้นหาอยู่